เจ้ายังไม่ตายงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ เหล่าวังไปเป็นอสูรระดับเจ็ดเลยนะ
หน่อย ข้าช่วยท่านในฐานะเหยื่อล่อ แต่ท่านไม่อยากแบ่งปันส่วนแบ่งกับข้า และแม้แต่ต้องการปลิดชีวิตข้า
เด็กดี เพื่อให้สามารถต้านทานการโจมตีของผู้ย่ำยุทธบูจุนได้ เขาต้องมีสมบัติอยู่ในตัว น่าเสียดาย ต่อหน้า สุดท้ายเจ้าก็เป็นแค่มด
เซียวเฉียง กำจัดพวกเขาซะ
อสูรงูนี่น่ากลัว
มันไม่ใช่อสูรงูธรรมดา มันคืออสูรมังกร ไอ้หนูนั่นมีอสูรมังกรแบบนั้นได้ยังไง
นี่ไอ้หนู ข้าขอโทษ ข้ายังไม่อยากตาย
สี่คนนี้ยังมีความมั่งคั่งนิดหน่อย พวกเขามีทั้งหมด สามสิบ ล้านเหรียญเทพเจ้า พวกเขาสมควรให้ถูกปล้น ข้าคิดว่ามันดีกว่าไม่ได้อะไร แม้ว่าของพวกนี้สามารถขายให้กับอนุสาวรีย์คุณความดีได้ ต่อไป มาตามหาพระบรมสารีริกธาตุของพระโพธิสัตว์กันเถอะ มันน่าจะอยู่ที่ก้นของบ่อน้ำนี่ สิบห้านาทีต่อมา
แปลกจัง เมื่อกี้สัมผัสได้ชัดว่ามีความผันผวนรุนแรงตรงนี้ อย่างน้อยก็เป็นฝีมือของผู้ย่ำยุทธบูจุน ต้องมีการต่อสู้ ทำไมตอนนี้มันสงบจัง
ความจริงที่ว่าการต่อสู้จบลงอย่างรวดเร็ว แสดงว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งมาก มีอสูรที่พลังไม่ชัดเจน เป็นไปได้ไหมว่าคืออสูรระดับแปดหรือแม้แต่อสูรระดับเก้า
อสูรพวกนั้นไม่ใช่อะไรที่เราสามารถต่อกรได้ เราควรหยุดและกลับไหม
เจ้าเทียนอี้ ในตอนที่ผู้ครองแดนศักดิ์สิทธิ์พูดว่ามีโอกาสอยู่ในส่วนลึกของป่าอสูร เจ้าก็วิ่งตามเรามาอย่างน่าสงสาร ตอนนี้โอกาสนั้นยังหาไม่พบ แต่เจ้าอยากกลับไป เจ้ามันใจเสาะและกลัวตายจริงๆ
เอาละ ทุกคนเตรียมพร้อม ต่อให้เจ้าเผชิญหน้าเข้ากับอสูรระดับแปด เจ้ายังมีพลังที่จะหนี ดังนั้นทำไมต้องกลัว มาพักกันที่นี่เถอะ
พักกันตรงนี้เถอะ น้ำตรงนี้ใสจัง ข้าอยากอาบน้ำ พวกเจ้าไปให้พ้น
หน่อย ผู้หญิงนี่ตัวปัญหา
สี่คนนั้นไม่ได้พูดเหลวไหลใช่ไหม ข้าว่ายลงมาที่ก้นบ่อแล้วยังไม่พบโบราณวัตถุเลย
นายท่านสามารถใช้รอยประทับพระโพธิสัตว์และนักพรตเต๋าสัมผัสถึงแหล่งที่มาเดียวกันได้
ก็ได้ ข้าจะลองใช้รอยประทับนั่นดู และข้าหวังว่าจะเจอที่อยู่ของมัน มองด้วยตาเปล่าไม่สามารถหาเจอ ทันทีที่ใช้รอยประทับมันก็ออกมาทันที มันโผล่มาตรงหน้าถึงที่ พระบรมสารีริกธาตุของพระโพธิสัตว์ เหตุและผลที่ข้ามีเชื่อมต่อถึงมันจริงๆ และมันก่อรูปขึ้นมาเหมือนกับภาพลวงตา ต่อไป เข้าใจธรรมทั้งหลายและอากาศธาตุ ควบแน่นเตาหลอมวิชายุทธและเลื่อนขั้นสู่ขอบเขตวูซง มีหนึ่งหมื่นธรรมในโลก แต่ธรรมทั้งหลายเป็นเรื่องเกิดและตาย ปราศจากธรรมชาติเดิม พวกมันคือความว่างเปล่า ธรรมทั้งหลายย่อมไม่เกิดมาพร้อมกับจุดเริ่ม ไม่ได้พินาศไปกับการหมดสูญของธรรมทั้งหลาย ไม่เป็นไปเพื่อดับทุกข์ ด้วยวิธีการนี้ ทุกอย่างจะบริสุทธิ์ ไม่เกิด ไม่ถูกทำลาย ไม่สกปรก ไม่สะอาด ไม่เพิ่มขึ้น ไม่ลดลง นี่คือระยะว่างเปล่าของธรรมทั้งหลาย
แม้ว่ามีโบราณวัตถุและกายาศักดิ์สิทธิ์ แต่นายท่านเข้าใจธรรมทั้งหลายและอากาศธาตุอย่างรวดเร็ว แม้แต่ประมุขตงเทียนก็ทำมันไม่ได้ในตอนนี้ นายท่าน บางทีมันเป็นไปได้ที่จะเหนือกว่าประมุขตงเทียน มันคือเตาหลอมวิชายุทธ นายท่านใกล้จะเลื่อนขั้นสู่ขอบเขตบูซง กระบวนการนี่คือเตาหลอมวิชายุทธ และนายท่านจะหลอมทุกอย่างและเข้าสู่ขอบเขตบูซง
ผู้เยี่ยมยุทธบูซงเหรอ ข้าไม่ได้อยากเป็นผู้เยี่ยมยุทธบูซงทั่วไป ดังนั้นข้าต้องเข้าใจวิชายุทธทุกประเภท วิชาหลอมน้ำแข็ง วิชาก้าวสังหารสวรรค์ วิชาหมัดคลื่นยักษ์ ฝ่ามือร่วงหล่น วิชาดัชนีเสมือน กระบี่เหลียงอี้ เพลงกระบี่ซานเทียน เพลงกระบี่จูเฉิน วิชาช้างมังกร วิชามังกร ฝ่ามือมังกรอัศนี วิชาย้ายดอกไม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าเป็นเจ้าของในขณะที่ข้าอยู่ในขอบเขตยอดผู้เยี่ยมยุทธใส่ไว้ในเตาหลอม และมันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น ข้าต้องเชี่ยวชาญวิชายุทธทุกประเภท เพราะว่าคือวิธีเพื่อกลายเป็นผู้เยี่ยมยุทธบูซง ทะลวงขอบเขตบูซง วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มีสามจุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ